งของเท่บ่แม่นหลังออก ไผว่าหลังออกก็ พิจารณาตัวเองไหม กดตามนี้ก็ได้นะครับตามที่ผมบอก นี่ I am Max นะครับจะเป็นรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ และพี่ก็กดเข้าไปนะครับ 2,700 คนดูนี่รุ่งเรืองทรัพย์นี่ โอเค กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ดูในบ้านนะดูแบบผ่านๆเอาแค่ห้องนี้พอ บ่ว่าหลายครับ399นะทำไมคนถึงเข้าทำไมคนถึงติด ทำไมคนถึงรัก เดี๋ยวจะให้ดูครับเอาวันนี้พอพี่เอาวันนี้พอครับไม่ได้เก่งหรอกแต่ก็ ไม่เก่งหรอกครับแต่ก็ดูผลงานเอาแล้วกันอ่ะพี่อยู่ในห้องเป็นยังไง ในใครอยู่ห้องงบน้อยใครอยู่ห้องรายเดือนพี่เป็นยังไงบ้างผลงานแม่เอกวันนี้วันจันทร์ เป็นยังไงบ้างได้เกินค่าห้องหรือยัง399กับ299บอกเขาไปหน่อยครับเผื่อเขาบอกอุ้ย อยู่ที่ไหนก็โดนแดกหมดเลยไม่เคยจะถูกเลยลองเปิดใจมาเข้าบ้านผมดู แล้วเล่นแค่เลขผมอย่าเป๋อย่าสเปะ ดูนะบางคนได้เป็นล้าน บางคนได้เป็นแสนบางคนได้ค่าตู้เย็นอันนี้ไม่ได้งมงายพี่ถามคนในบ้านได้เลยครับ นี่ ไม่ได้แม่นหรอกพี่ดูนี่เคอีเช้าครับมันออก731 71ผมให้71นี่เห็นไหมผมให้แค่5ตัวครับหุ้นไม่แม่นหรอกนี่พี่ดูแค่นี้ให้ดูแค่ห้องเดียวนะ อันนี้จีนเช้าครับ ห้างเมื่อเช้าจีนเช้าผมเข้า8ครับ อันนี้รัฐบาลผมให้พี่ไปแล้ว นี่ผมจะไล่พี่ดูนะ นี่เคอีบายครับผมให้7กับ3นี่ไต้หวันก็เข้า6ครับ ไม่แม่นหรอกพี่จีนบ่ายสั่งเบิ้ลเลยครับว่ามันต้องมาเบิ้ลแล้วมันก็เบิ้ลออก22ผมได้กำไรมา 5,400 มื้อนี่ผมไปซื้อเฉพาะจีน นี่เคอีบายครับดูได้เลยนี่ออก2 2 3 2 2 3 2 6 7เห็นไหมครับเข้า6 7เข้ารูด3เด้งบนล่าง ไม่ต้องพูดเยอะจะแม่แล้วนี่เห็นไหม สิงคโปร์ก็เข้า นอยก็เข้าครับแล้วผมถามหน่อย ทำไมคนจะไม่เข้าแล้วไม่ใช่เข้าวันนี้วันเดียว วันศุกร์ที่แล้วที่ผมอยู่นู่นน่ะพลังบุญน่ะ ห้างก็แตก3ตัว ผมถึงบอกพี่ไงว่าวันนี้ได้ของด้วยพี่ก็เอาไปไม่ให้หน้าเพจ ไม่ให้พูดตรงๆเลยไม่ให้ครับ ให้ในบ้าน ถ้าเกิดว่าวันไหนว่างผมก็ให้แต่ถ้า วันไหนไม่ว่างผมก็ไม่ให้เพราะว่าการลงทุนน่ะพี่ก็ต้องกล้าลงทุนบ้างบ้านผมไม่ได้แพง399กับ299เหมือนวันเนี้ยผมปล่อยน้ำหอมให้พี่เนี่ย419 459 บาทพี่ได้เข้าบ้าน เข้าบ้านถ้าพี่ไม่ได้ของ299วันนี้ผมคิดพี่200แล้วน้ำหอมเนี่ยผมไม่ได้บวกเพิ่มด้วย259บวก200 459 บาทผมลดให้พี่อีกตั้ง99 บาท พี่คิดเอาพี่จะเข้าไม่เข้าเปิดห้องนี้ห้องรายเดือน399แต่ห้องที่พี่จะได้เข้าเนี่ยห้องงบน้อย ใครจะไม่เข้าล่ะผมถามหน่อย ถ้าพี่จะเอานะน้ำหอมเนี่ยเรียงเลยเนี่ยน95ได้เข้าบ้านด้วย459น95พี่จะได้น้ำหอมได้ครีมได้ธูปแท่งหนึ่งน5น95มิกเบอรี่ ถ้าพี่จะเอาเลิฟวานิลาครับรหัสน96กลิ่นนี้พี่อยากลองเอาพี่อยากรู้ว่าหอมจริงไหมอะไรไหมนี่ผมฉีดนี่ rose patchouli รหัสน97เอาเลย แล้วแถมได้ของด้วย พี่ ถามคนในบ้านเลยทำไมคนถึงรักผมอ่ะ ผมไม่ใช่ว่าผมเก่งแต่ว่า ผมไม่เคยที่แบบว่า เอาเงินเขามาแล้วแบบมึงจะวางอะไรก็ได้ผมไม่ใช่เป็นคนนิสัยแบบนั้น นี่ผมจะเปิดให้ดูหลังบ้านพี่นะคนเข้าเยอะแยะครับ เนี่ยแล้ว99 บาทจริงๆพี่เอ๋ยนี่ผมจะให้พี่ดูนี่ นี่พี่ดูได้เลยนี่นี่นี่เห็นไหม นี่เสียนี่คนนี้เพิ่งเคยเข้านี่เสีย399นี่อันนี้รายเดือนครับ399นี่พี่ แล้วผมจะให้พี่ดูนะนี่ นี่99 บาทผมถึงบอกพี่ไงว่า อยู่ที่ไหนไม่ปังอ่ะลองเปิดใจดู จะเข้าบ้านนี่กดตามนี้เลยพี่ผมจะได้วิเคราะห์ตำราพี่ฟังต่อ น้ำหอมหอมนี่ใครจะเข้าบ้านนะ WWP 89 WWP 89พี่ นี่ WWP 89ใครจะซื้อตำราข้างบน เฮ็ดอีหยังมันบ่ได้ยิน แป๊บนึง มันบ่ได้ยินเสียง ขอไล่ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงมันบ่ได้ยินอีเลย WWP 89เนี่ยพี่ตามนี้เลยนี่ WWP 89นี่ใครจะเข้าบ้านนี่ เนี่ยเห็นไหมหอมทั้งวันใครใช้ครั้งเดียวเห็นไหมผมบอกพี่แล้วฉีด3 ทีเอามาดูตำราวต่อ ไม่บังคับใครครับอยากเข้าก็เข้าแต่ถ้าใจผมมาแจกตลอดไม่เอา เพราะว่าบางคนได้แล้วจะได้คืบเจ้าศอกได้ศอกเจ้าวาขอบคุณดาวหนึ่งดวงด้วยพี่เอามาดูต่อพี่เสียเวลาเยอะแล้ว แล้วถ้าเราดูตำราวันจันทร์นะพี่ตำราวันจันทร์มันออก7480ตำราวันจันทร์มันออก7 มันออก7480นะครับพี่ แล้วถามว่ามันมีเลขชนกันไหมมีครับมันคือเลข7ตำลาวย้อนหลังออก1677แล้วตำราวันจันทร์มันทิ้งเลขไว้ก็คือ7480มันชนกันที่7แล้วพี่คิดว่าวันเนี้ยไอ้7น่ะมันจะมาไหม พี่คิดว่า7มันจะออกมาไหม7มันจะมาเห็นไหมถ้าเราดูตำราวันจันทร์นะครับ ไหล4 4มันมา2รอบนี่คือตำราวันจันทร์ นี่ครับ เห็นไหม4มันออก2รอบเพราะฉะนั้น4จะมาให้พี่เห็นก็ได้หรือไม่มาก็ได้หรืออาจจะเป็นเลขตัวใหม่เลยเลขตัวใหม่ก็จะมีเลข7เลข8แล้วก็เลข0นะครับนี่ แต่ผมจะบอกพี่เลยอะไรที่มันเพิ่งออกไปน่ะมันจะไม่ค่อยออกแล้วอย่าง8มันเพิ่งออกไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้8ก็โอกาสน้อยที่มันจะมาแต่พี่ก็จะเห็นโดดๆเลยว่ามันคือเลข7มันคือเลข7ที่มันขึ้นมาใหม่ที่มันชนกันวันนี้มันจะมีเลข7หรือเปล่าเอาเรามาดูสูตรกันทีนี้ ตำราวันจันทร์4มา2รอบพี่มันออก94แล้วมันก็ออก74เห็นไหมมันออกมันไม่มีอะไรมากตำราเห็นไหมครับบางทีอ่ะ มันก็ออกตัวเดิมเห็นไหมหลักหน่วยก็เป็น4แต่มันเปลี่ยนเลขเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม4มันออก2รอบแล้วแต่มันจะขึ้นเป็นเลขตัวใหม่มี7มี8มี0อ่ะเรามาดูตำราทีนี้ <coughs> สูตรมัน สบายดี99บ้าเหรอพี่99รายเดือนเหรอไม่มีใครให้พี่มาเข้าหรอก99บาทผมเป็นคนพูดตรงชัดเจนนะรายเดือน399ครับเดือนละ399ครับ อ่ะพี่ผมถามพี่นะ 2,600 คนดูไหนใครที่อยู่ห้องรายเดือนพี่ได้เกินค่าห้องหรือยัง พี่ได้เกินค่าห้องหรือยัง เข้าสั่งทูบไม่ได้เข้าบ้าน บางคนบอกว่าสั่งทูบทำไมไม่ได้เข้าบ้านเอาพี่ผมขาย100พี่199พี่จะเข้าบ้านอีกเหรอ <laughs> ผมขายพี่ถูก199นี่พี่จะเข้าบ้านอีกเหรอ พี่ไปดูได้เลยครับเข้าบ้านส่วนใหญ่น่ะราคา500อัพ500 600 700ไม่มีหรอก199บาทเข้าบ้านน่ะ บ้านผมบอกเลยไอ้199บาทเข้าบ้านน่ะเข้าบ้านปลอมๆมีหลายแนวทางไม่ใช่มีแต่แนวทางของผมแต่อันเนี้ยที่พี่จะได้เข้าเนี่ย แนวทางของผมอย่างเดียว ผมพูดแบบชัดเจนเลยนะ แนวทางของผมอย่างเดียวไม่มีแนวทางคนอื่นมาปน459พี่จะได้เข้าบ้านวันนี้ตามนั้นเลยแต่199พี่ไม่ได้เข้าบ้าน โอ้ยไม่งั้นนี่ซื้อเลขวะ <laughs> อยู่ในห้องครับพี่ซื้อเยอะมากเลยซื้อตัวละ20 บาท ได้เกินค่าห้องนะสวัสดีพี่ผมเสียเวลามาหลายแล้วผมจะพี่ดูสูตรแล้ว แล้วห้องผมติดบอทพี่ไม่ต้องกลัวว่าพวกมิจฉาชีพมันจะมายึดเพราะผมติดบอททุกเดือนนะครับ แต่ผมไม่บังคับใครพี่อยากเข้าก็เข้าส่วนดาวโจรน่ะ ถ้าวันไหนผมว่างผมก็จะให้แต่ถ้าผมไม่ว่างผมก็ไม่ให้ เพราะแต่บางคนน่ะขอเก่ง <laughs> ขอจริง ขอหุ้นขอนั่นขอนี่แต่เวลาผมให้เข้าบ้านพี่ไม่เข้า ผมก็พูดตรงๆกับพี่นี่แหละบ้านผมก็ไม่ได้แพง299กับ399เองแล้ววันนี้ก็ได้ของด้วยแล้วแต่พี่พิจารณาเอง เราดูสูตรกัน วันนี้นะครับตำลาวอย่างที่ผมบอกพี่นะวันนี้เด่นตัวหนึ่งนะรอบที่แล้วถามว่ามันเข้าไหมเข้าครับ รอบที่แล้วนี่ครับเห็นไหมรอบที่แล้วนะ มันออกนี่ครับเห็นไหมเข้า61ตรงๆเลยอยู่ตรงนี้ อะไรวะ นี่มันทำไมเป็นอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ มันคือเป็นจังซี่วะ ได้เกินค่าบ้านแล้วแต่ผมไม่พี่มางมงายใครจะเข้าผมไม่ได้บังคับพี่อยู่แล้ว มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันกดไม่ได้พี่เหมือนปากกามันไม่จูนนะแป๊บนึงนะ ปากกามันไม่มีแบต <laughs> นี่เห็นไหมมันเข้า61รอบที่แล้วมันออก6นี่มันเข้า61แล้วฟัน6นี่เห็นไหม นี่เข้าเต็มเต็มนี่ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายเนี่ยเข้าเห็นไหม6นี่แล้ว61เลขแซบ4ตัวผมเข้ามา2รอบแล้วนะแล้วดูวันนี้สูตรมันได้789แซบ4ตัวนะ9571อย่างที่ผมบอกพี่เกินพี่ไปเลยนะครับว่าตำราอ่ะวันพุธมันออกวันพระ รอบก่อนนู้นผมก็บอกพี่แล้วว่าผมจะดูอนาคตล่วงหน้าก็คือ รอบนั้นตำราวมันออกวันพระมันออก91 9152มันออก9152พี่แล้วพอมาวันพระที่มันออกไปก่อนน่ะมันออก91มันออก9152รอบนั้นออก91มันออก92พูดผิดมันออก9252พอมาวันพระที่มันผ่านมานะมันออก9152เพราะฉะนั้นวันนี้ เลขวันจันทร์เนี่ยมันจะต้องเอาเลขของวันพระตำราวันพระมาออกมาให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว วันนี้9 1 5แล้วก็2มันจะออกมาให้พี่เห็นแน่นอนสำหรับตำราวันจันทร์ มันจะมาให้พี่เห็นแน่นอนสำหรับตำราวันจันทร์แต่มันจะมาตัวไหนวันนี้นะผมบอกพี่เลย วันนี้ตำรามันจะเด่น9แล้วก็7มันจะเด่น9กับ7เพราะฉะนั้นวันนี้ เลข97เนี่ย พี่ต้องซื้อผมบอกพี่เลยมันเด่น9กับ7นะวันนี้มันจะเด่น9กับ7 นะปากกาผมไม่ติดแต่วันนี้ผมฟันตัวเดียวเลยพี่ผมฟัน9พี่ว่า9อะไรจะมา9อะไรจะออก90 91 92 93 94 95 96 97 98แล้วก็99ผมฟันเข้ามา3รอบเลยนะผมฟัน81เลขก็ออก18ผมฟัน6เลขก็ออก16วันนี้ผมฟัน9วันจันทร์มันต้องมี9 9มาแน่นอน ผมขอเลือก9กับ7แต่ผมฟันตัวเดียวผมฟัน9ชอบ9อะไรเดี๋ยวผมขอชาร์จ อันนี้ก่อนแบตไม่มี9อะไรพี่พิมพ์มาเลย 3,000 คนดู9อะไรแต่ผมบอกพี่เลยวันนี้ จังไหนคนก็ต้องซื้อ93หลายพอคนซื้อ93หลายนะเลขก็สิลบออก92บ่ออก92ก็ออก94บ่ออกเมื่อนี้จังไหนก็บ่ออก93เป็นไปบ่ได้ที่จะออก93ไม่มาแน่นอนพี่แล้วผมบอกเลยว่าหลายๆบ้านก็ต้องปิดอยู่แล้วสำหรับเลขแม่ไม่ว่าจะเป็น932412เขาปิดแน่นอน3ตัว039 475แล้วก็902เนี่ยเขาปิดแน่นอน ไม่มาพี่ผมพูดเลยไอ้93เนี่ยไม่มาวันเนี้ย คนซื้อหลายมันบ่ออกหรอกครับเอาวันนี้9กับ7พี่แต่ถ้าวันนี้มันจะมี2สูตร สูตรแรกน่ะ มันเด่น9กับ5สูตร2น่ะมันจะเด่น9กับ7แต่ผมเลือก9กับ7มันผมว่ามี9วันนี้ มี9มาให้พี่เห็นแน่นอนแต่ผมฟันตัวเดียวนะผมฟัน9พี่จะรูด9เลยก็ได้ แล้วผมจะบอกพี่แบบนี้นะวันนี้นะครับ 3,000 คนดูพี่สวัสดี ผมฟันให้พี่9วันนี้ตัวเดียวเลย9พี่ อ่ะแคปไป 3,000 คนดูพี่วันนี้ขอฟันเลข9นะครับ แล้ววันนี้ผมบอกพี่เลยนะ วันนี้นะครับผมจะมีเลขธูปให้พี่กับเลขปิงปองขอแม่ย่า วันนี้นะครับจะเป็นครั้งเดียวนะครับที่ผมจะขอทั้งปิงปองแล้วก็เลขธูปเพราะว่าผมเพิ่งไปเติมบุญมาผมเพิ่งไปรับ ผมเพิ่งไปเป็นเจ้าภาพกฐินผมเพิ่งไปเติมบุญมานะครับผมก็เลยอยากจะขอทั้งปิงปองกับเลขธูปแต่ในไลฟ์สดผมจะให้พี่ดูเลข ธูปก่อนส่วนเลขปิงปองเดี๋ยวผมจะโพสให้พี่ถ้าผมไม่พี่ดูหมด เดี๋ยวมันไม่ออกนะครับเดี๋ยวเขาหลบหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้พี่ทั้งเลขธูปปิงปองครั้งนี้ครั้งเดียวนะครั้งต่อไปผมก็จะ อาจจะเลขปิงปองนะครับหรือจะธูปแต่ไม่มีสองอย่างนะแต่ที่ผมขอวันนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าต้องเมตตานะครับเผลอๆอาจจะได้สองเด้งนะครับอยากให้ได้สองเด้งอยากได้2-3ตัวเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากบุญใหญ่บุญแรงนะครับผมก็พาพี่ฟาดลาวหลายรอบแล้วนะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ใครจะว่าหลังออกก็ผมห้ามความคิดพี่ไม่ได้แต่วันนี้เลขธูป ก็สวยนะครับแล้วก็ตรงกับเลขที่ผมให้พี่ไปด้วยสำหรับวันนี้เลขธูปเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูเอาธูปไปก่อน วันนี้เลขทูปนะครับพี่พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาครับผมจะให้พี่แคปแล้ว วันนี้ริมโขงนะพี่นะเลขทูปคือ471นะครับ รอบที่แล้วนะครับคุณพ่อจุดนะครับก็เข้าจังๆเลยนะพี่16วันนี้พี่เลขทูบนะได้417นะครับสวยนะ47 41แล้วก็71ครับ แคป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 ส่วนปิงปองนะพี่รอดูหน้าเพจนะกดตั้งรายการโปรดไว้แล้วพี่จะเห็น ถ้าพี่ไม่กดเข้ามาดูไม่ตั้งรายการโปรดไม่ฟีดนะผมบอกเลย เพราะถ้าผมปล่อย <laughs> นี่หมดนะพี่จะเดี๋ยวพี่จะไม่ถูกกัน อ่ะพี่พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาแต่วันนี้พี่ต้องซื้อ9ไม่รู้ว่าพี่จะชอบ90 91 92 93 94 95 96 97 98 99ถามว่าวันจันทร์9ตัวไหนออกบ่อย ผมจะไล่ให้พี่ดูเลยกัน อ่ะพิมพ์วันนี้รวยมาพี่ แล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ สั่งของหรือว่าจะไปซื้อตำราวก็โปรตามนี้เลยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว27เนาะ27 28 29 30เหลืออีกจากมือมาเดี๋ยวผมขอเบิ้งก่อนเด้อ ขอดูแป๊บหนึ่งนะพี่นะมันวัน อ๋ออีก1ไลน์อีก2ไลน์อีก3ไลน์พี่สำหรับบ้านรุ่งเรืองทรัพย์ โปร300ลด20 บาทแล้วก็อันนี้เข้าบ้านตามนี้เอาพี่แคปไป พิมพ์วันนี้รวยมา ไม่ได้บอกให้พี่เชื่อนะแต่ได้พี่คิดว่าอุ้ยพี่ได้กับแม่ตลอดเลยอ่ะพี่เชื่อพี่ซื้อ9ไป แต่ผมบอกว่า9ที่ผมสิเจาะที่ผมแบ่งปันนี่สิเข้าบ่เข้า ส่วนเลขทูปก็คือ471อ่ะมาผมจะพี่แคปแล้ว ผมบางคนอาจจะว่าผมพูดมากแต่ผมก็ทำให้พี่ได้เงินไม่เขาไม่เรียกว่าพูดมากผมเป็นการวิเคราะห์ให้พี่ฟังมากกว่าถ้าพี่ฟังนะพี่ก็ได้ทุกรอบอะผมบอกพี่เลย อันนี้เป็นเลขทูบนะครับ471ส่วนปิงปองนะพี่ตั้งรายการโปรดแล้วพี่รอมาดูได้เลยกดเข้ามาดูประมาณ 1 ทุ่ม 40ถ้าปล่อยผมปล่อยบทนะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปปิดอ่ะ ผมจะให้พี่แคปแล้วทีนี้วันนี้ไม่เบิ้ลพี่ไม่ต้องซื้อนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมันจะออกมาให้พี่เห็นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเลข9เลข1เลข5หรือว่าเลข2นะครับเพราะว่ามันจะมีความสอดคล้องกับตำราที่มันจะออกวันพระนะครับมันจะต้องมาแน่นอนวันนี้แต่ผมทำ2สูตรพี่ผมทำได้เลข9ผมบอกพี่เลยนะผมทำได้เลข9แต่ถ้าพี่ว่าโอ้ไม่ชอบไม่9เลยวันนี้พี่ก็ซื้อเลขอื่นไป <laughs> ผมมี9กับ7ให้พี่เลือกกับ9กับ5แต่ผมขอเลือก9กับ7อ่ะเตรียมตัวมาแคปครับ 9 กับ 7นะพี่นะแล้วก็ วันนี้เลขในชุดผมนะตรงกับเลขทูบด้วยตัวหนึ่ง ตรงกันตัวหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะบอกตัวไหน แล้วก็วันนี้ปล่อยรัฐบาลไปแล้วนะครับพี่หรือใครจะเอาเลขทูบมาซื้อก็ได้ไม่มีความบังเอิญในโลกพี่ผมขอตำลาวได้เลขนี้ผมก็ไปจุด ที่ผมไปบวงสรวงลานพญาศรีสัตตะนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC พี่ๆนะที่เอาปลาส้มเอาซาลาเปาเอาของมาฝากนะเยอะแยะมากมายนะขอบคุณ FC จากทางภาคอีสานนะ แต่หักหลายหลายนะครับ นี่ อันนี้นะครับเป็นเลขทูปไทยพี่จะมาซื้อตำลาวก็ได้161ออกไปแล้วพี่จะซื้อแค่14กับ64ก็ได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะว่า มันแล้วแต่ดวงพี่ดวงใครดวงมันแต่วันนี้รัฐบาลผมปล่อยให้พี่ไปแล้วนะครับไม่ต้องรอนานเอาไปแคปไปดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านมีแค่นี้ครับแล้วก็ พี่รอเลขม้ามืดเลย ผมมีให้พี่แค่นี้แหละ อ่ะ นี่รัฐบาลไทยพี่ยังไม่แคปไว้ดูเลย ผมฟัน5นะเม็ดเดียวผมให้057มักแหง50กับ95แคปไป เดี๋ยวผมจะให้พี่แคปแล้ว แคปนะไม่ใช่แคปหมู ผมอาจสิแบบว่า มื้อนี้อาจสิเพลียเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานนี่พี่ FC เขาไปหาอยู่บ้านก็ไปสังสรรค์ บวกกับความที่ว่าผมไม่ได้พักเมื่อวานนี้ผมก็มาแพ็คของ99กล่องผมส่งให้แล้วครับ ผมก็เริ่มก็สังสรรค์นิดหน่อย อ้วก <laughs> จกคอหัก <laughs> เพราะว่าปกติเป็นคนบ่ดื่มแต่ว่า พี่เขามาก็เลยสังสรรค์กันเพิ่น พี่เขาได้กับผมตลอดเลยนะครับเป็น FC อยู่ สมุทรปราการนะครับขอไม่บอกชื่อแล้วกันพี่เขาสิเบิ้งไล่ผมอยู่ละ <laughs> คือเมื่อวานสารภาพว่า จกคอหักเมื่อวานนี้ <laughs> อ่ะ เลขทูบครับ พี่ชอบพี่จัดเลยนะ 471นะครับแล้วก็เลขชุดยุใส แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวผมหาก่อนเนอะ เท่าแล้วตาก็บ่ค่อยดีสายตาอ่ะอันนี้ครับไปตัดเอาเด้อ9517อันนี้เข้ามา2เทื่อแล้วครับอันนี้เข้ามา2รอบแล้วนะ เข้าแบบ2รอบแล้วนะครับอันนี้เข้ามา2รอบแล้วนะ เข้ามา2เทื่อแล้วเด้อ แต่ว่าผมงงกับเลขทูบนี่ล่ะนี่นะพ่อผมจุดได้6ได้ตัวนี้ได้ตัวเดียวกันเลย นี่เห็นบ่ นี่เห็นไหมเข้ามา2รอบแล้วนะเข้า61แล้วก็เข้ายุวัด นี่ครับ มักเด้อมักกะจัดคนเฮาบักบ่คือกัน อ่ะเดี๋ยวผมขอ หยิบ ปากกาก่อนวันนี้ไม่เบิ้ลนะพี่มันเบิ้ลแล้วถ้ามันมาได้นะวันนี้มันจะต้องมาพี่น้องบ่พี่น้องก็10 แต้ม มื้อนี้ผู้ชายเพราะว่ารอบที่แล้วแม่หญิง เอ้ยบ่แมน มื้อนี้แม่หญิงหรือว่าผู้ เอ้ย จัก จำไม่ได้บ่จือ เอารอบที่แล้วแม่หญิงมื้อนี้ผู้ชาย วันนี้นะพี่ตำราให้9กับ7นะครับเป็นคู่เด่นนะ9779พี่ซื้อด้วยบ่แม่นว่าบ่ซื้อเลย9จอให้นะวันนี้มี92ครับมี96แล้วก็มักแหงเลข98นะครับแล้วก็เลข95นะครับเป็นเลขระวัง ส่วน7นะครับวันนี้ผมคัดไว้พี่3คู่มี71 75แล้วก็มักแหงเลข37ครับเม็ดเดียวผมให้975นะ97นะครับ97ครับ95ครับแล้วก็75แคปครับ9พี่วันนี้ผมชอบ9นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจอ9ที่ผมให้พี่หรือเปล่า คือวันนี้นะครับอย่างผมให้98ใช่ไหมครับอาจ จะลดแต้มนะครับ อาจจะมา97นะครับหรือว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมา99ถ้ามาก็ตัวใครตัวมันอย่าง37เนี่ยครับ เพราะว่าพี่ก็รู้ว่าเลขมันชอบขึ้นแต้มลดแต้มนะเอาไปก็ดวงใครดวงมันก็ไปลดแต้มเอาอย่าง37เนี่ยครับบางทีอาจจะไม่มานะครับถ้าคนซื้อเยอะเลยอาจจะมา74อะไรแล้ว ก็ตามนั้น วันนี้ผู้ชายนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผู้หญิงผมจำได้แล้วผมจื้อแล้วรอบที่แล้วแม่หญิงประกาศออก1677มื้อนี้ผู้ชาย ต้องมี9แน่นอนวันนี้ผมว่า เพราะว่ามันสิสอดคล้องกัน มันสิสอดคล้อง เลขมันสิไหลไปออกเลขมันสิไหลไป ตำราวันพระแน่นอน บ่พูดแหละตัวใดตัวหนึ่งพี่จับตาเลยวันนี้เนี่ยเลข9เลข1เลข5จับตา3ตัวนี้พอ เลข9เลข1เลข5แล้วก็เลข2 4ตัวเนี้ยวันเนี้ยมันจะต้องออกมาให้พี่เห็น1โตแล้วผมทำได้2 0อ่ะมันชนกันที่เลข9แต่ผมเจาะให้พี่เนี่ยมี92 96 98 95 9ที่ผมไม่ให้พี่อ่ะจะมี ซิบมี90 93ผมตัดเลยเพราะว่ามันดัง90 93 94ผม94แล้วก็99ที่ผมตัดออก บ่มื้อนี้สูตรบ่มีศูนย์ แต่จังใดมื้อนี้สูตรก็ได้9กับ7แต่ถ้าบ่มากก็ผ่าน สุดท้ายแล้วครับ ไปเติมบุญไป เฮ็ดบุญสร้างบุญบารมีแล้วแล้วก็ไปเป็นสะพานบุญมาแล้วเป็นเจ้าภาพกฐินมาแล้วบุญใหญ่บุญแรงมื้อนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็รับชมแล้วก็ ขอบคุณคนที่ร่วมบุญด้วยนะครับก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้สุขสมหวังในทุกเรื่องการงานการเงินขอให้ชีวิตดีนะครับแล้วก็ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันแบบนี้ตลอดไปนะครับสุดท้ายวันนี้ผมขอบารมีจากองค์ แม่ย่าศรีปทุมมาบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธองค์ปู่พญาเนรการ องค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวีแล้วก็พญาทุกเราทุกกูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่เคารพนับถือขอให้ เลขมื้อนี้ที่ผมแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเลขชุดเลขปิงปองเลขธูปขอให้หมานแตกสามตัวผู้ย่าเมตตาขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันและสิบอกว่า เลขเป็นแค่แนวทางให้เล่นอย่างมีสติ มีงบเท่าใดก็เล่นเท่านั้นบ่แม่นว่าเล่นให้ตัวเองเดือดร้อนสุดท้ายขอให้หมานก็โชคดี ขอให้มีโชคมีชัยมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวสิเลื่อนให้อีกรอบนึงแบบ แล้วก็สิปิดเลย เดี๋ยวผมเลื่อนให้พี่อีกรอบนึงนะ อ่ะ แต่ว่าปิงปองพี่มารอดูนะพี่มารอดูเอานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ ปิงปองมารอมาเบิ้งเอาเด้อปิงปองงามผมว่าเหรอปิงลองปิงปองงาม ปิงปองเดี๋ยวโพสให้ 1 ทุ่ม 40นี่ จัดไปนี่จัดไป จัดในนี่ละจัดไป จัดไปครับจัดไปก่อนจัดในนี่ละจัดไปก่อนเว้าเลยไปยังบ่ไปนี่ ปิงปองอยู่ในนี่ละสามตัวอยู่ในนี่ละจัดไปก่อนจัดไปก่อน จัดไปเลยจัดไปในนี่ละปิงปองอยู่ในนี่ละผมเอาปิงปองนี่ละแล้วผมก็เอามาใส่อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี่ละครับนี่แหละปิงปองอยู่ในนี่ละ โอเคขอให้โชคดีหมานครับแม่สวัสดีครับมื้อนี้ ขอให้หมานกันต่อแต่ว่าบ่ฮู้ว่า <laughs> ผลสิเป็นยังไง โอเคครับพี่ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ